ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด หลินเทียนที่ได้ยินเช่นนั้นก็คิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่เขาจะพูดออกมาได้รอยยิ้มว่ารุ่นเยาว์ยังมีเรื่องวุ่นๆให้ต้องไปจัดการอีกสักพักหนึ่งดังนั้นขอผู้อาวุโส ช่วยกลับไปบอกกับเราเหล่าด้วยว่าไม่ต้องเป็นห่วงรุ่นเยาว์จะกลับไปหลังจากเสร็จเรื่องราวเหล่านี้บรรพบุรุษตระกูลเจียงได้แต่ผงาไปพอแม้จะได้ยินอยู่ว่าหลังจากที่จัดการกับบรรพบุรุษทั้งหลายแล้วหลินเทียนก็จะมุ่งหน้าตรงไปยังขุมพลังของนิกายตงเฮิงเพื่อปล้นทรัพยากรทั้งหมดของพวกเขาดังนั้นแล้วก็คงจะไม่ปล่อยขุมพลังอื่นๆไปแน่นอนณตอนนี้เขาได้แต่พยักหน้าพร้อมกับพูดออกมาว่าเอาละเอาละงั้นตาเฒ่าคนนี้ก็ไม่รบกวนเจ้าแล้วกันเพราะในเมื่อสหายตัวน้อยมีร่างนิรันดร์แท้จริงอยู่ขุมพลังทั้งสี่ก็คงไม่มีทางต่อกรกับเจ้าได้อย่างแน่นอน ไม่ต้องบอกก็รู้ว่ามันเป็นร่างที่แข็งแกร่งมากและเพียงแค่ความแข็งแกร่งทางร่างกายมันก็เพียงพอที่จะสามารถทำลายข่ายอาคมทั้งหมดลงได้อย่างง่ายๆอย่าว่าแต่เรื่องที่เขาได้ยินมาจากเหลาๆก่อนแล้วว่าหลินเทียนนั้นครอบครองอาวุธนิรันดร์แท้จริงเอาไว้ดังนั้นคงจะไม่เป็นปัญหาอะไรมากนัก หลังจากที่จัดการกับเรื่องทั้งหมดแล้วก็ตามมาที่ตระกูลของพวกเราแล้วกันพวกเราจะจัดการเลี้ยงฉลองให้เจ้าอย่างใหญ่โตเลยล่ะเขาได้พยักหน้าให้กับหลินเทียนพร้อมกับรอยยิ้มพร้อมทั้งหันหลังและจากไปอย่างรวดเร็วหลินเทียนได้แต่มองตามออกไปจนร่างของชายชราหายลับไปก่อนที่เขาจะหันมองไปทางจระเข้เบญจธาตุและเสี่ยวไท่สู่พร้อมกับพูดออกมาว่าไปเยี่ยมขุมพลังทั้งหลายกันเถอะขุมพลังทั้งหลายนั้นล้วนแต่มีอาวุธนิรันดร์แท้จริงอยู่ดังนั้นเราก็ไปชิงพวกมันมาให้หมดก็แล้วกันข้าละตั้งหน้าตั้งตารออยู่แล้วล่ะดวงตาของจระเข้เบญจธาตุได้ส่องประกายออกมาณตอนนี้พวกเขาพากันเหาะออกไปจากสถานที่แห่งนี้อย่างรวดเร็ว และแทบจะในเวลาเดียวกันนี้เองที่ขุมพลังทั้งหลายต่างก็สั่นสะท้านไปด้วยความหวาดกลัวหลังจากที่พบว่าตะเกียงวิญญาณของบรรพบุรุษตัวเองได้มอดดับลงไปแล้วทท่านนี่ท่านบรรพบุรุษได้ตกตายแล้วงั้นหรือไม่ใช่ว่าท่านบรรพบุรุษออกไปแกะรอยตามหาชายผู้ครอบครองกลุ่มก้อนพลังงานแสงเจ็ดสีนั่นหรือไง มันเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงกัน ท่านบรรพบุรุษเป็นถึงอนันตกาลตอนปลายไม่ใช่ว่าชายคนนั้นยังไม่ถึงระดับอนันตกาลหรือไงกัน และมันเป็นไปได้ยังไงกันที่เขาจะสามารถสังหารท่านบรรพบุรุษได้ นี่กลุ่มพลังทั้งสี่ได้แต่พากันแสดงสีหน้าที่หวาดหวั่นออกมาตามๆกันพวกของดินเทียนเองก็ได้พากันเหาะต่อไปโดยที่ก้าวข้ามภูเขาและแม่น้ำไปมากมาย หลังจากที่ผ่านไปได้ไม่กี่ชั่วโมงพวกเขาก็พากันมุ่งหน้าเข้าไปภายในตระกูลเจ้าโดยทันที บรรพบุรุษของพวกเจ้าได้ถูกพวกเราสังหารไปแล้ว ดังนั้นหากว่ายังรู้ขีดจำกัดของตัวเอง ก็อย่าได้ขัดขืน ส่งมอบสมบัติทั้งหมดออกมา ไม่งั้นพวกข้าจะทำลายขุมพลังของพวกเจ้าทิ้งให้หมดสิ้น จระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดัง ระหว่างนี้มันก็ได้ส่งภาพจิตสัมผัส ขณะที่หลินเทียนใช้ร่างนิรันดร์แท้จริง สังหารบรรพบุรุษทั้งหลายของอีกฝ่ายจนหมดสิ้น จึงทำให้สีหน้าของผู้คนโดยรอบถึงกับหวาดหวั่นไปตามๆกัน หลังจากนั้นหลินเทียนก็ได้สังเวยเอาร่างนิรันดร์แท้จริงออกมา พร้อมทั้งสวมวิญญาณของตนเข้าไป และปลดปล่อยกลิ่นอายที่น่าสะพรึงกลัวออกมา ก่อนจะทำให้ผู้คนโดยรอบได้แต่พากันแสดงสีหน้าหวาดกลัวออกมา พวกเราจะไม่ต่อต้าน ผู้นำตระกูลเจ้าได้แต่ส่งเสียงสั่นๆออกมาพลางพูดต่อว่าพวกเราจะยกสมบัติทุกอย่างให้แก่ท่านโดยดี เป็นเพราะว่าบรรพบุรุษของพวกเขาได้ถูกสังหารลงไปแล้ว ส่วนผู้อาวุโสสูงสุดเองก็ถูกฆ่าตายไปก่อนแล้ว ดังนั้นในตอนนี้ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกเขาคือนิรันดร์อมตะตอนกลาง ดังนั้นแล้วใจพวกเขาต่อกรกับหลินเทียนได้ยังไงกัน ต่อให้มีข่ายอาคมและอาวุธนิรันดร์แท้จริง มันก็ไม่เพียงพอจะต่อต้านได้ และจะต้องจบลงที่ตระกูลของพวกเขาล่มสลายอย่างแน่นอน เป็นทางเลือกที่ดีมากๆ หลินเทียนได้ส่งเสียงออกมา เป็นเพราะว่าตระกูลเจ้าไม่สามารถต่อต้านพวกเขาได้ ดังนั้นจึงได้รีบช่วงชิงเอาทรัพยากรทั้งหมดไป รวมไปถึงอาวุธนิรันดร์แท้จริง อาวุธอนันตการ ขีดตั้นวิญญาณที่มีมากกว่าแสนล้านกิโล และยาทิพย์อื่นๆอีกมากมาย จงทำใจซะเถอะ ที่หลังก็อย่าคิดว่าตระกูลของตัวเองแข็งแกร่งและเทียมทาน จึงได้กล้าสร้างศัตรูและยั่วยุคนอื่นๆได้อย่างง่ายๆ ไม่งั้นพวกเจ้าอาจจะได้เจอเข้ากับคนที่พวกเจ้าไม่สามารถล่วงเกินได้อีก หลินเทียนได้พูดออกมา ท้ายที่สุดเขาก็ได้กวาดสายตามองออกไปยังผู้นำตระกูลเจ้าและคนอื่นๆ ก่อนจะหันหลังและเดินจากไป ใบหน้าของผู้นำตระกูลเจ้าและคนอื่นๆในตอนนี้ผันซีดเผือดเป็นอย่างมาก และได้แต่จ้องมองหลินเทียนที่เดินจากไป พร้อมๆกับสมบัติของพวกเขา ด้วยความรู้สึกที่เจ็บปวดรวดร้าว แต่ก็ทำได้เพียงแค่กัดฟันเอาไว้ จนถึงช่วงที่หลินเทียนและคนอื่นๆจากไป จึงได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดังทันที หลินเทียนและคนอื่นๆได้เดินทางออกไปจากตระกูลเจ้าไกลมากแล้ว แต่เขาก็ยังได้ยินเสียงคำรามดังสนั่นหวั่นไหวนั้นอยู่ดี แต่ว่าพวกเขาก็ไม่ได้สนใจอะไร และยังคงมุ่งหน้าต่อไปยังขุมพลังอื่นๆ เป็นเพราะว่ามันเป็นขุมพลังที่ยิ่งใหญ่ ดังนั้นที่ตั้งของพวกมันจึงไม่ได้เป็นความลับอะไร ไม่นานพวกเขาก็พากันมุ่งหน้าออกไปจนถึงนิกายตงหึง และนิกายสังหารเทพ พร้อมทั้งสังเวยเอาร่างนิรันดร์แท้จริงออกมา ขณะที่จระเข้เบญจธาตุได้ฉายภาพร่างจิตสัมผัส ในตอนที่สังหารบรรพบุรุษทั้งหลายออกไป จึงทำให้อีกฝ่ายไม่กล้าขัดขืน และยินยอมมอบสมบัติทั้งหมดให้อย่างเชื่อฟัง ท้ายที่สุด พวกเขาก็ไปที่ตระกูลหวูเป็นที่สุดท้าย พลังฉีในสถานที่แห่งนี้มันเข้มข้นไม่ธรรมดา และยังถูกลายล้อมไปด้วยอักขระมากมาย ซึ่งหลังจากที่พวกเขาก้าวเข้าไปแล้ว ก็ได้ฉายภาพแบบเดียวกันออกไป ซึ่งทำให้ผู้คนโดยรอบได้แต่พากันสั่นไหวไปตามๆกัน แต่แน่นอนว่าคนที่หวาดกลัวที่สุดก็คือนายน้อยของตระกูลหวูอย่างหวูซี่ที่มีใบหน้าซีดเผือด เนื่องจากเขาเคยส่งมือสังหารออกไป ลอบสังหารหลินเทียนถึงสองครั้ง แต่ไม่คิดเลยว่าหลินเทียนจะแข็งแกร่งถึงขั้นครอบครองร่างของนิรันดร์แท้จริงเอาไว้ ทำให้สังหารได้แม้กระทั่งเขตแดนอนันตการตอนปลาย เขาได้ส่งคนออกไปสังหารหลินเทียนถึงสองครั้ง แต่ก็ไม่คิดเลยว่าคนที่เขาต้องการสังหารจะแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้ ณ ตอนนี้เขาได้แต่จ้องมองออกไปทางหลินเทียน พร้อมๆกับพูดออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นๆว่า สสหายหลิน ไงหวูซี่ได้พบกันอีกแล้วนะจระเข้เบญจธาตุได้กล่าวเย้ยหยันออกไป หลินเทียนไม่อยากสนทนากับอีกฝ่าย พร้อมทั้งส่งคลื่นกระบี่ที่ทรงพลังพุ่งออกไป ฟุบร่างของหวูซี่ได้ระเบิดออก พร้อมๆกับดวงวิญญาณที่แหลกสลาย บรรพบุรุษของพวกเจ้าถูกสังหารลงเพราะคิดจะช่วงชิงสมบัติจากข้า หลังจากนั้นเขาก็ได้หันมาออกไปทางผู้นำตระกูลหวูและคนอื่นๆผางพูดว่าข้าเป็นคนไม่ชอบถูกเอาเปรียบ ดังนั้นในเมื่อบรรพบุรุษของพวกเจ้าคิดฆ่าข้า ดังนั้นตระกูลของเจ้าก็ต้องชดใช้ ดังนั้นจึงส่งมอบอาวุธนิรันดร์แท้จริง และสมบัติอื่นๆมาซะ แล้วข้าจะทำเป็นเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่งั้นชะตากรรมของพวกเจ้าก็จะกลายเป็นแบบเดียวกันกับตำหนักเปล่า นี่จึงทำให้ผู้นำตระกูลหูและคนอื่นๆได้แต่สั่นสะท้านไปด้วยความกลัว เพราะพวกเขาเห็นภาพร่างจิตสัมผัสที่จระเข้เบญจธาตุแสดงออกมา เพราะว่าถึงอย่างไรก็ไม่สามารถต้านทานหลิงเทียนได้ ถึงแม้จะใช้อาวุธนิรันดร์แท้จริง และขาอาคมสังหารก็ตามที และหลังจากที่พวกเขาทำแบบนั้นไปแล้ว ขุมพลังของพวกเขาก็จะกลายเป็นอดีตไปในทันที และการที่ขุมพลังที่สืบเชื้อสายกันมาอย่างเนิ่นนาน ต้องล่มสลายลงแบบนี้ มันก็ไม่ใช่ความเสี่ยงที่พวกเขาจะยอมรับได้ พวกเขายังไม่อยากตาย และยังไม่อยากให้ตระกูลตัวเองต้องล่มสลายไปจากดาวดวงนี้ เราเรายอมจำนน ผู้อาวุโสสูงสุดที่หนึ่งได้ส่งเสียงกัดฟันออกมา ดีมากๆ หลินเทียนได้ตอบกลับไป เขาจระเข้เบญจธาตุและเสือไทสูต่างพากันยึดเอาทรัพยากรทั้งหมดไป ก่อนจะหันหลังและพากันก้าวเดินออกไปจากที่แห่งนี้ ผู้อาวุโสสูงสุดและผู้มีอำนาจทั้งหลายได้แต่พากันส่งเสียงคำรามออกมาด้วยความเจ็บแค้น ตัดฉาก หลินเทียนและคนอื่นๆได้พากันไปจากสถานที่แห่งนี้อย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาก็จากสถานที่แห่งนี้ไปไกลแสนไกล ขณะที่จระเข้เบญจธาตุได้แต่แสดงท่าทีตื่นเต้นออกมา ครั้งนี้โชคดีไม่น้อยเลยนะ หากว่ารวมทรัพยากรทั้งหมดที่ได้มาเข้าด้วยกัน พวกเขาก็ได้รับอาวุธนิรันดร์แท้จริงมาถึงสี่ชิ้น อาวุธอนันตการอีกยี่สิบหกชิ้น ขีดตั้นวิญญาณกว่าสี่แสนล้านกิโลกรัม และอื่นๆอีกมากมาย หลินเทียนได้สังเวยอาวุธนิรันดร์แท้จริงขึ้นมาสองชิ้น พร้อมทั้งทำการลบตาประทับของมันออกไป และส่งมอบให้กับจระเข้เบญจธาตุและเสือไทซู ยาทิพย์ของขุมพลังเหล่านี้ก็น่าจะเพียงพอที่จะทำให้พวกเจ้าตัดผ่านมายังเขตแดนนิรันดร์อมตะกันได้ แล้วหาที่เหมาะๆดูดกลืนพวกมันกันแล้วกัน เขาได้กล่าวออกมา ได้ข้าเองก็คิดเช่นเดียวกัน ดวงตาของจระเข้เบญจธาตุได้เปล่งประกายออกมา หลินเทียนได้พยักหน้าของเขา พร้อมทั้งค้นหาสถานที่ปลอดภัยที่อยู่ไม่ไกลจากที่นี่ ก่อนจะวางข่ายอาคมปิดกั้นพื้นที่เอาไว้ และเรียกเอายาทิพย์ทั้งหลายออกมา ซึ่งแม้ว่ามันจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับจระเข้เบญจธาตุและเสือไท่สูมากนัก แต่หากนำพวกมันมารวมเข้าด้วยกันแล้ว มันก็เพียงพอจะทำให้พวกเขาทั้งสอง ตัดผ่านไปยังเขตแดนนิรันดร์อมตะได้